สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับผม เดี๋ยวนี้เราได้ทำการเปิดแพ็กกิจกรรมการเดินทางของฮีโร่การเดินทางของฮีโร่23 นะครับผม ซึ่งผมก็สะสมแต้มเอาไว้ตั้งนานนะครับ กว่าจะได้ทำการแลกตัว กองกลางที่นำเสริมเข้าทีมได้แก่YAYA TOUREนะครับผม ซึ่งเป็นผู้เล่นของอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษและกองกลางทีมไอวอรี่โคสต์นะครับYAYA TOUREนะครับมีค่า OVR ที่ 131 นะครับ รวมที่ผมทำการเพิ่มพลังนักเตะ 20 นะครับ มีความถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 4 นะครับ มี skill move อยู่ 4 ดาวนะครับ มีการเร่งความเร็วที่ 125 ความเร็วการวิ่ง 129 นะครับ การทำประตู 123 พลังยิง 138 การยิงลูกไกล 148 การควบคุมตำแหน่ง 128 นะครับเอาขอโทษนะครับ การยิงลูกไกล 148 นะครับ การส่งลูกใกล้ 166 การส่งลูกไกล 149 การมอง 171 การเปิดบอล 128 นะครับ การควบคุมบอล 139 การเลี้ยงลูก 133 ปฏิกิริยา 160 นะครับผม การ slide tackle นะครับ 125 การ tackle แบบยืน 131 นะครับ ความก้าวร้อยความก้าวร้าว 125 นะครับผม และความแข็งแกร่ง 133 นะครับ มีคุณสมบัติความสูง1เมตร88 นะครับน้ำหนักตัว 90 กิโลกรัมนะครับ ความขยันในการบุกกลาง ความขยันในการตั้งรับกลางนะครับ มีคุณสมบัติยิงประตูลูกจากที่ไกลนะครับ แล้วก็playmaker นะครับผม ส่วน skill boost คือการมองนะครับ ผู้เล่นที่ผมทำการเสริมเข้าใหม่นั้นจะเข้ากับระบบและแท็กติกของผมไหมก็โปรดเพื่อนๆติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ